นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลีสิกขามาที่หน้า 335 วันนี้เรามาเรียนเรื่องวาจกกันต่อนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะได้กล่าวถึงกัตตุวาจก แล้วก็กัมมวาจกไปแล้วนะวันนี้เรามาเรียนเหตุกัตตุวาจก เหตุกัมมวาจก แล้วก็ภาววาจกกันนะครับ มาดูนะครับ ประโยคอย่างไรชื่อว่าเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจก เหตุกัตตุวาจกคือกิริยาที่กล่าวบทเหตุกัตตา ผู้ใช้ให้คนอื่นทำเป็นประธาน จะมีการิตปัจจัย4ตัวเป็นเครื่องหมายบอกวาจกนะครับ อย่างเช่น สามิโก สูทังโอทนังปาเจติ นายอย่างพ่อครัวให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุก ประโยคเหตุกัตตุวาจกนะครับ ตรงนี้พูดถึงกิริยานะ กิริยาที่กล่าวบทเหตุกัตตา คำว่าเหตุกัตตาคือผู้ใช้คนอื่นทำเป็นประธานนะครับ เนี่ยนะ ประโยคเหตุกัตตุวาจกคือประโยคที่กล่าวผู้ใช้คนอื่นทำเป็นประธาน ผู้ใช้คนอื่นทำเป็นประธาน อย่างเช่นถ้าเป็นภาษาไทยนะ เราก็แปลเมื่อกี้ นายใช้พ่อครัว ใช้พ่อครัวให้หุงข้าวนะ อย่างเงี้ยนะครับ นายใช้พ่อครัวให้หุงข้าว ประโยคนี้มีใครเป็นบทประธานนะ ก็คือมีคำว่านาย นายเป็นบทประธานนะ นายใช้พ่อครัวให้หุงข้าวเนี่ยประโยคที่มีคนใช้คนอื่นทำเป็นประธานนะ ประโยคแบบนี้นะครับ คือประโยคเหตุกัตตุวาจก นายใช้พ่อครัวให้หุงข้าวหรืออย่างเช่น นายใช้พ่อครัวให้หุงข้าว นี่ก็อาจารย์ใช้ให้เณรตัดต้นไม้แบบนี้นะครับ อาจารย์ใช้ให้เณรตัดต้นไม้เนี่ยประโยคแบบนี้ชื่อว่าเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจก นี้มาดูตัวอย่างนะครับ นายใช้พ่อครัวให้หุงข้าว นายนะนายก็คือสามิโก พ่อครัว สูทัง ข้าวโอทนัง โอทนัง แล้วก็ปาเจติ นะครับปาเจติเนี่ย รูปแบบประโยคแบบนี้ชื่อว่าเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจกนะครับสามิโกแปลว่านายสูทังยังพ่อครัว ปาเจติย่อมให้หุงโอทนังซึ่ง ข้าวสุก นะครับ ซึ่งข้าวสุก นะนี่คือประโยค เหตุกัตตุวาจกนะครับ แล้วทีนี้ประโยคเหตุกัตตุวาจกเนี่ย เราจะรู้ได้ด้วยอาศัยอะไรนะด้วยอาศัยกิริยานะครับกิริยาปาเจติ ฉะนั้นกิริยา ท่านก็เลยบอกว่าเป็นกิริยาที่กล่าวผู้ใช้คนอื่นทำเป็นประธานกิริยาตัวนี้มันบ่งบอกถึงว่า ประโยคนี้นะเป็นประโยคที่กล่าวผู้ใช้คนอื่นทำเป็นบทประธาน นะ แล้วเราก็ต้องมาดูที่กิริยาตัวนี้นะในประโยคเหตุกัตตุวาจกเนี่ย กิริยาจะมีส่วนประกอบด้วยปัจจัย4ตัวนะครับเนนยานาเปนาปยะ ฉะนั้นตรงปาเจติเนี่ย เราสามารถใช้เป็น ปาจยติ ปาจาเปติ แล้วก็ปาจาปยติได้ นะครับซึ่งมาจากปัจจธาตุ ลงเนปัจจัยลงติวิพัตน์อันนี้คือ ปาเจตินะปาเจติมาจากปัจจธาตุเนปัจจัยติวิพัตน์ ปาจยติมาจากปัจจธาตุ นยปัจจัยแล้วก็ติวิพัตน์ ปาจาเปติปัจจธาตุ นาเปปัจจัยแล้วก็ติวิพัตน์ ปาจาปยติปัจจธาตุ นาปยปัจจัย แล้วก็ติวิพัตน์นะครับ เนี่ย ก็คือในประโยคเหตุกัตตุวาจกเนี่ยจะ มีธาตุแล้วก็มีปัจจัยคือเน นยะ นาเปแล้วก็นาปยะเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคเหตุกัตตุวาจกนะครับ ฉะนั้นตรงที่เราต้องทำความเข้าใจในประโยคเหตุกัตตุวาจกก็คือ ประโยคที่กล่าวถึงผู้ใช้คนอื่นทำเป็นประธาน นะอย่างนายใช้พ่อครัวให้หุงข้าว คำว่านายเป็นประธานนะครับเป็นประธานของประโยคเหตุกัตตุวาจกเพราะว่าเป็นผู้ที่ใช้คนอื่น ก็คือใช้พ่อครัวให้หุงข้าว นะ ซึ่งจะมีเครื่องหมายคือ เน นยะ นาเปนาปยะเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคเหตุกัตตุวาจก นะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่น อาจารย์ใช้ให้เณรตัดต้นไม้นะถ้าเรา ในประโยคนี้นะบทประธานก็คือเหตุกัตตาเหมือนกัน คืออาจารย์เป็นคนใช้ เณรให้ตัดต้นไม้นะครับ อาจาริโย สามเนรัง ต้นไม้ รุกขัง เฉเทติ เฉเทติ ใช้เป็นเฉเทติก็ได้นะลงเนปัจจัยนะครับ หรือเฉทยติก็ได้ เฉทาเปติก็ได้ เฉทาปยติก็ได้นะครับ เฉทาปยติ มองไม่เห็นแล้วลงมาข้างล่าง เฉทาปยติแปลว่าอาจารย์ยังสามเณร ย่อมให้ตัดซึ่งต้นไม้ นะครับนี่คือลักษณะของประโยคเหตุกัตตุวาจก ต่อมานะครับ ประโยค เหตุกัมมวาจกคือกิริยาที่กล่าวบทกรรม กิริยาที่กล่าว บทเหตุกรรม เหตุกรรมคือผู้ถูกใช้ หรือ สิ่งที่ถูกใช้ให้ทำเป็นประธาน นะมีการิตาปัจจัยคือ มีการิตาปัจจัยการิตาปัจจัยก็คือปัจจัย4ตัวนะครับ เนนิยนาเปนาปยะเป็นเครื่องหมายแล้วก็ประกอบด้วย อีอาคมนะอีอาคม ยะปัจจัยต่อท้ายเป็นเครื่องหมายบอกวาจกเช่น สามิเกนะสูโทโอทนังปาจิยเต พ่อครัว อันนายให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุกหรือสามิเกนะสูทังโอทโนปาจิยเต ข้าวสุกอันนายยังพ่อครัวให้หุงอยู่นะครับ ค่อยๆมาดูนะครับ ดูทีละนิด ในประโยค เหตุกัมมวาจกนะ เหตุกัมมวาจกเนี่ยจะเป็นประโยคที่ กล่าวถึง ผู้ กล่าวถึงกรรม ที่ ถูกใช้ นะถูกใช้ให้ทำ เป็นประธานของประโยคนะครับ นะกล่าวถึงตัวกรรมที่ถูกใช้ให้ทำเป็นประธานของประโยคอย่างเช่น ประโยคพ่อครัวเมื่อกี้นะครับอย่างเช่น พ่อครัว ถูก ใช้ ถูกนาย ใช้ให้ หุงข้าว เนี่ยประโยคแบบนี้นะครับชื่อว่าเป็นประโยคเหตุกัมมวาจกในที่นี้ก็คือพ่อครัว นะพ่อครัว ถูกเจ้านาย ใช้ให้หุงข้าว เห็นไหมครับ ถ้าเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจกจะเป็นว่านาย ใช้พ่อครัวให้หุงข้าว ประโยคเหตุกรรมเป็นพ่อครัวถูกนายใช้ให้หุงข้าว เนี่ยประโยคแบบนี้ชื่อว่าเป็นประโยคเหตุกัมมวาจกนะเวลาเราเขียน ก็จะ แตกต่างจากเหตุกัตตุวาจกออกไปนะครับ ก็ต้อง เรียงเจ้านายก่อนสามิเกนะ สูโท โอทะนัง ปาจิยะเตนะครับปาจิยะเต ปาจิยะเตก็ได้ปาจาปิยะ ปาจายิ ยิยะเตก็ได้ ปาจาปิยะเตก็ได้ หรือ ปาจาปะยิ ยะเตก็ได้นะครับ ก็แปลว่าสูโท อันว่าเจ้านายสามิเกนะไม่ใช่สูโทอันว่าพ่อครัว สามิเกนะอันเจ้านาย ปาจิยะเตปาจยิยะเตปาจาปิยะเตปาจาปยิยะเต ย่อมให้หุงโอทนังซึ่งข้าวสุก นะซึ่งข้าวสุกเปรียบเทียบกันกับเหตุกัตตุวาจกให้ดีนะครับ นะในที่นี้สูโทเป็นบทประธานเห็นไหมครับก็คือสูโทเป็นบทกรรมที่ถูกใช้ให้ทำ นะเป็นบทกรรมที่ถูกใช้ให้ทำ นะกลายมาเป็นบทประธานของประโยคเหตุกัมมวาจก นะครับ นี่คือประโยคเหตุกัมมวาจก แต่ว่าในประโยคเหตุกัมมวาจกเนี่ย บางทีก็ เป็นประโยคที่กล่าวถึงกรรมที่ถูกใช้ให้ทำเป็นประธานเหมือนแบบนี้นะครับ <coughs> แต่บางทีก็ กล่าวถึง ขอลบข้างบนนะครับ นะแต่บางทีก็ เป็นประโยคที่ มีอยู่สองนะครับประโยคที่ กล่าวถึง กรรม ที่ถูก ใช้ ให้ กล่าวถึงกรรม ที่ ถูกกระทำ กล่าวถึงกรรม ที่ถูกใช้ให้ไปทำกล่าวถึงกรรมที่ถูก กล่าวถึงกรรมที่ถูกกระทำ ถูกกระทำเป็นประธาน เป็นประธาน ซึ่งเป็นเหตุ ให้ ถูกใช้ นะครับ ซึ่งเป็นเหตุให้ถูกใช้ อะไรคือประโยคที่กล่าวถึงกรรมที่ถูกกระทำเป็นประธาน ซึ่งเป็นเหตุให้ถูกใช้ อย่างในที่นี้นะครับ สามีนะสามิกะเนี่ยเจ้านายเป็นคนที่ใช้คนอื่นทำ สูทะนี่คือคนที่ถูกใช้ให้ไปทำ ส่วนโอทนะคือ สาเหตุนะคือสาเหตุ ที่ถูกใช้ให้ไปทำนะครับ สาเหตุที่ถูกใช้ให้ไปทำก็คือข้าวสุก นะเป็นกรรมที่ถูกกระทำ ฉะนั้นสามารถแต่งประโยคอีกประโยคหนึ่งนะครับ โดยอาศัยตรงนี้ได้นะ แต่งอีกประโยคหนึ่งนะครับว่า สามิเกนะ สูทัง โอทโน โอทโน ปาจิยะเตนะครับ ปาจิยะเต ก็จะแปลว่าโอทโน อันว่าข้าวสุก สามิเกนะ อันเจ้านาย สูทัง อย่างพ่อครัว ปาจิยะเต ย่อมให้หุง ก็จะแปลแบบเข้าใจง่ายๆว่า ข้าว นะข้าวสุก ถูกเจ้านายใช้พ่อครัวให้หุง อย่างเงี้ยนะครับ ข้าวสุก ถูกเจ้านาย ใช้พ่อครัวให้หุง ในภาษาบาลีก็สามารถใช้ได้ทั้งสองประโยคนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองประโยค คือสามารถเอาตัวกรรมที่ถูกใช้ขึ้นมาเป็นประธานก็ได้ หรือเอาตัวกรรม ที่ถูก ตัวกรรมที่เป็นสาเหตุให้เกิดการกระทำ เป็นประธานก็ได้ นะครับ นี่คือรูปแบบประโยคของเหตุกัมมวาจกนะครับ รูปแบบประโยค ทีนี้มาดูที่กิริยานะครับ กิริยาคือปาจิยเตเนี่ย ประโยค ทั้ง5นะครับ ประโยคทั้ง5จะมีเครื่องหมายให้เรารู้ว่าเป็นประโยคอะไร ต้องมาดูที่กิริยา อย่างเช่นคำว่าปาจิยเตนะในที่นี้ ปาจิยเต ซึ่งเมื่อกี้นะได้บอกไปว่า สามารถใช้ได้4ตัว ปาจิยเต ปาจยิยะเต ปาจาปิยะเต แล้วก็ปาจาปะยิ ยะเต ปาจิยเตก่อนนะครับส่วนประกอบก็คือปัจจธาตุ เนปัจจัยอีอาคมยะปัจจัยแล้วก็เตวิภัต นี่ก็คือปาจิยเต นะปาจิยเต ปัจจธาตุเนปัจจัยอีอาคมยะปัจจัยเตวิภัต ปาจยิยเตนะ <coughs> ปาจยิยเตมาจากปัจจธาตุ นยปัจจัย อีอาคม แล้วก็ยะปัจจัยเตวิภัต นะ ปาจยิยเต ปัจจธาตุนยปัจจัยอีอาคมยะปัจจัยเตวิภัตต่อมาปาจาปิยเต ปาจาปิยเตก็มาจาก ปัจจธาตุ นาเปปัจจัย อีอาคมยะปัจจัยเตวิภัต ครับต่อมาตัวสุดท้ายปาจาปยิยเต ก็มาจากปัจจธาตุ นาปยปัจจัยอีอาคมยะปัจจัยเตวิภัต นะครับ ปัจจธาตุนาปยปัจจัยอีอาคมยะปัจจัยเตวิภัต นี่ก็คือส่วนประกอบของกิริยาเหตุกัมมวาจก นะซึ่ง ในบางครั้งก็จะมีเนปัจจัยประกอบด้วยมีเนบางครั้งก็นยะบางครั้งก็นาเปบางครั้งก็นาปยะแล้วก็จะต่อด้วยอีอาคมยะปัจจัย นะอีอาคมยะปัจจัย ก็เหมือนกับที่พูดไว้นี้นะครับก็คือ มีการิตาปัจจัยคือเนนิยะนาเปนาปยะบวกอีอีอาคมยะปัจจัย นะ เมื่อกี้ที่เขียนให้คืออีอาคม นะแต่บางทีก็ใช้อีอาคมก็ได้นะครับ ใช้อีอาคมถ้าเป็นใช้อีอาคมนะตรงนี้จะเป็น ปาจียะเต ปาจะยียะเตปาจาปียะเต ปาจาปะยียะเตนะถ้าเป็นอีอาคมนะครับ เป็นอันเข้าใจนะครับเหตุกัมมวาจกนะถ้าไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบนะครับ ต่อมาอีกวาจกหนึ่งนะวาจกสุดท้าย ภาวะวาจกคือกิริยาศัพท์ที่กล่าวกิริยาการเป็นบทประธานประกอบด้วยยะปัจจัย และวิภัตติฝ่ายอัตโนบทปฐมบุรุษ นะเป็นเครื่องหมายบอกวาจกเช่นเตนะภูยเตอันเขาเป็นอยู่ นะภาวะวาจกนะไม่มี ภาวะวาจกนี้กล่าวเน้นที่กิริยาอาการนะครับ จะไม่มีบทที่ลงปฐมาวิภัตตินะ ภาวะวาจก เป็น กิริยาที่ กล่าว เน้น เอางี้ดีกว่า เป็นประโยค ที่กล่าวเน้น เน้นกิริยาอาการนะครับกิริยาอาการ ไม่ได้เน้นที่ตัวบุคคล นะไม่ได้เน้นที่ตัวบุคคล อย่างเช่น เตนะ ภูยะเต ภูยะเตอย่างเงี้ยนะครับเตนะก็อันเขาอันบุคคลนั้นภูยะเต นะย่อมเป็นนะ ภูยะเต ภูยะเตเป็นอยู่นะครับอันเขาเป็นอยู่ แบบนี้ ซึ่ง จะไม่มีบทที่แปลว่าอันว่านะไม่มีบทปฐมาวิภัตตินะครับในประโยคนี้ หรือ สมมติว่า ปุริเสนะปุริเสนะ สียเตเนี่ยนะครับ อันบุรุษ ย่อมนอนอย่างเงี้ย อันบุรุษย่อมนอน เวลาแปลนะอันบุรุษ ย่อมนอน เวลาแปลอย่างนี้นะครับแต่ความหมายก็คือ เน้นว่าการที่บุรุษนอนนะอาการ การนอนของบุรุษ นะครับเป็นการเน้นที่กิริยา นะเน้นที่กิริยาอาการ แบบนี้นะครับ จะไม่มีบทประธานนะไม่มีบทอันว่า แล้วก็เราสังเกตได้ที่กิริยานะกิริยาในประโยคภาววาจกเนี่ย กิริยาในประโยคภาววาจกนะจะประกอบด้วยยะปัจจัยเห็นไหมครับจะประกอบด้วยยะปัจจัย หรือบางทีก็มีอีอีอาคมอยู่ด้วยนะครับ นะ เหมือนกันกับกัมมวาจกนะมีอีอีอาคมอยู่ด้วย นะจริงๆส่วนประกอบของเขาเนี่ยจะเหมือนกัมมวาจกนะครับจะเหมือนกัน ฉะนั้นในที่นี้นะอย่างเช่นภูยเตนะ ภูยเตก็มาจากภูธาตุยะปัจจัยแล้วก็เตวัตมานานะครับสียเตก็มาจาก สียเต ก็มาจากสีธาตุยะปัจจัยแล้วก็เตวัตมานา นะ เอาละก็ภาวะวาจกก็จบไปนะครับจบไปเรื่องของวาจกทั้ง5ก็เป็นอันจบไป เอาละวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุขิตาโหถะทุกขามุจจถะ